สวัสดีครับ วันนี้เราลองมาเข้าใช้แกลเลอรี่ครั้งแรกในเครื่อง Poco M3 กัน อันนี้เราจะมาแก้ไขรูปภาพ เห็นมันต้องนู่นนี่นั่นก็เอามาบอกซะหน่อยเดี๋ยวจะงง เพราะโดยปกติเราเปิดโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วเวลาเรามาใช้แกลเลอรี่หรือใช้คลังภาพอะไรเนี่ยนะ มันไม่ต้องทำอย่างนั้นนะ แปลกใจ ปะเราก็เข้าไปดูในคลังภาพหรือแกลเลอรี่ของเขาเมื่อเข้ามาแล้วไม่เห็นรูปภาพอะไรเลย ไม่เห็นเพราะอะไรยังไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลย แต่ว่ามันก็มีรูปภาพอยู่นะพูดก็พูดเถอะ อยากจะเห็นรูปภาพตัวเอง อันนี้มันอยู่ใน micro SD card ก็ต้องไปกดที่คำว่าอัลบั้มนะนี่ เราถึงจะเห็นรูปภาพของเราที่เราเก็บเอาไว้นะแปลกใจแปลกใจจริงๆทำไมไม่โชว์ไว้ตรงรูปภาพเลย มันจะโชว์แต่รูปที่มันถ่ายในเครื่องหรือยังไงไม่เข้าใจไปอ่ะเราก็ไปดูรูปภาพของเรานี่แหละมาเราก็เข้ามาดูที่รูปภาพของเราเราก็จะเห็นว่าเราแตะเอามาสักรูปแล้วกันนะแตะขึ้นมา แล้วเราก็มาแตะตรง แก้ไขแก้ไขรูปภาพตรงนี้แกะลงแตะลงไป แล้วเราก็ลองมาแก้ไขเอาสักอย่างก็แล้วกันเนี่ยแตะจึ๊กมันจะต้องดาวน์โหลด แปลกใจมันไม่ได้มีมันไม่มีอยู่ในเครื่องเหรอพี่มันต้องโหลดนะอันนี้ต้องบอกก่อนต้องโหลดต้องเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่คุณต้องโหลดซึ่งแปลกใจกดโหลดไปกดโหลด ซึ่งแปลกใจเลยว่าทำไม ต้องโหลด <laughs> ทำไมมันไม่มีอยู่ในเครื่องเลยหรือพี่จะอัปเดตอะไรก็ว่าไปอีกทีทำไมมันไม่มีอยู่ในเครื่องเพื่อประหยัดพื้นที่เหรอพื้นที่ในเครื่องมันก็64กิกดีกว่า มันก็ไม่น่าจะต้องนั่นนะพอโหลดแล้วถึงจะมีพอกดเบิ่งว่าเนี่ยพอกดลงไปตรงที่เดิมมันถึงจะมีมานะกดย้อนกลับนอนลองฟุ้งฟิงมีไหมฟุ้งฟิงต้องโหลดอีกไหมเดี๋ยวสงสัย ให้รอสักครู่รอสักครู่คืออะไรเหรอยังโหลดไม่เสร็จนี่ยังไง ครับผม เขาขึ้นคำว่ารอสักครู่สงสัยยังโหลดไม่เสร็จอะไรประมาณนั้นไหนลองปรับแต่งสิพี่ มาฟุ้งฟิงมาแล้วมาแล้วฟุ้งฟิง เดี๋ยวดิแล้ว แค่นั้นเลยเหรอเดี๋ยว <laughs> นี่ฟริงแล้วเหรออ๋อครับผม อย่างอื่นล่ะฟิลเตอร์มีฟิลเตอร์มีแล้วอันนี้ก็มีแล้วต้องโหลดนะพี่นะก่อนจะพี่จะใช้งานแกลเลอรี่ของเขา แปลกใจ นะเดี๋ยวมีปรับแต่งรูปภาพอะไรน่าสนใจค่อยเอาบ่อยทีก็แล้วกันเพียงแค่อยากจะบอกว่าการใช้คลังภาพหรือแกลเลอรี่ในเครื่อง Poco M3 ครั้งแรกต้องโหลดนะพี่นะต้องมีการโหลดอะไรนิดหน่อยประมาณนั้นแหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ